สวัสดีพี่น้อง คนไทย ทุกท่านนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ เมื่อวานว่าจะมาไลฟ์เรื่องหวยนะครับว่า ก็โดนกันไปทั่วๆหน้านะครับ ผมก็โดนไปนะครับ600นะครับ มาก็มาตัวเดียวนะครับเนาะ เสียดายมากนะครับ แทนที่จะมา629เอ้ย660นะ29มายังไง เหมือนมันเคยออกไปแล้วด้วยนะไอ้ตัวนี้นะ3ตัวนี่นะ629เนี่ยครับนะ คำนวณนะลองคำนวณมันโอ้โหหวยมันพลิกมากเลยนะ พลิกผันมากเลยนะครับ ผมจะลองใหม่นะครับ ลองใหม่ ลองจนกว่าจะเข้าอ่ะมันต้องเข้าสักครั้งนะครับ นะ ก็ผมก็ต้องกราบขอโทษพี่น้องด้วยนะครับนะ ที่ผิดพลาดไปนะครับมาแค่ตัวเดียวนะ ครับมาแค่ตัวเดียว มาแค่ตัวเดียวจริงๆ29มาเสริม วันอาทิตย์ ขอเปิดดวงชะตาเปิดแล้วนะ ปกตินี่ จะออกเบิ้ลนะ กลับผันไป เป็น629เฉยนะฮะ นะครับ เอ้ยมีคนมากี่คนแล้วนะ โอ้ย แย่